สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์จุดเก็บของอัพตัวละคร Alhaitham หรือว่าพี่แต้มของเรานั่นเองเนาะ ณ ปัจจุบันฮะ patch สามจุดสี่ เข้ามาแล้ว map ใหม่ก็มาแล้วฮะ ตัวละครตัวใหม่ก็มาแล้วเช่นเดียวกันฮะ ใครอยากจะปั้น ใครอยากจะอัพพี่แต้มฮะ จะต้องมาเก็บของอัพตัวละครตรงนี้ฮะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาเดินไปครบทุกจุดเลยฮะ บอกเลยว่ามีเยอะมากๆ เจ็ดสิบ กว่าจุดเลยทีเดียวฮะ แล้วก็ง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องเล่น quest ไม่จำเป็นต้องเปิดดันฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ แค่เปิดเสาวาร์ปอย่างเดียว เพื่อนๆก็สามารถเก็บตามได้ครบแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมจะพาเดินตามอย่างละเอียดเลยฮะ เพื่อนๆสามารถเดินตามผมได้เลยเนาะ ก็เหมือนเดิมเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ ผมจะพาไปดูกันที่จุดแรกกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ครับผมนะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกมากๆฮะ แพ็คใหญ่เนี่ยเพียงแค่ สองพันแปดร้อย เท่านั้นฮะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกวิธีการเติมได้ฮะ ไม่ว่าจะเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วยตัวเองนะฮะ เรียกได้ว่าเติมง่ายเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์อยู่ที่ทาง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับในส่วนของจุดแรกฮะ เราจะเริ่มกันที่ทางด้านซ้ายของแมปก่อนนะ แล้วก็ค่อยไล่ไปทางด้านขวาเลยนะฮะ ผมจะเริ่มจากที่เสาวาร์ปจุดนี้เป็นจุดแรกเลยฮะ เมื่อเพื่อนวาร์ปมาถึงแล้วฮะ ก็ให้เดินตามทางผมได้เลยนะฮะ หันซ้ายมาเลยฮะ แล้วเราจะปีนขึ้นไปฮะ บนหน้าผาตรงนี้กัน อ่ะ ปีนเลยฮะ อ่ะ ทำการปีนไปเลยฮะ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ ปีนฮะ อ่ะ ขึ้นมาแล้วฮะ เมื่อขึ้นมาแล้วเพื่อนก็เดินตรงมาทางนี้เลยฮะ อ่ะ หลังเนินตรงนี้ฮะ มันจะมีให้เก็บเนาะ อยู่ที่สองชิ้นด้วยกันนะฮะ มันจะอยู่ที่ฝังดินฮะ เห็นไหม มันจะฝังดินครึ่งหนึ่งฮะ ก็จะมองยากนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ยากมากฮะ อ่ะ มันอยู่ด้วยกันเป็นคู่ๆนะฮะ ตรงนี้ก็เก็บไปสองชิ้นฮะ ฝั่งตรงข้ามฮะ เดินข้ามมาเลย จะมีอีกสามชิ้นด้วยกันฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามฮะ โซนตรงนี้ก็จะครบแล้วนะ วาร์ปลงล่างมาที่ทางด้านวาร์ปตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะ เมื่อวาร์ปเสร็จแล้วฮะ เราจะข้ามฝั่งไปข้างบนกันนะ
情報提供者から知らせがあったわ。
ก็ดึงสลิงฮะ ง่ายที่สุดเลยฮะ
どうやらまた新たな変数が現れたようね。
ดึงสลิงขึ้นไปฮะปึ๊บ แล้วก็ปีนเขาอีกแล้วนะฮะ ตรงนี้อาจจะต้องวิ่งไกลปีนนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเก็บไม่ยากอย่างแน่นอนฮะ อ่ะ เมื่อปีนขึ้นไปแล้วฮะ ก็ เลี้ยวขวาเลยฮะ
急がなくてもいいわよ。
ตรงมาทางด้านเนินตรงนี้เนาะ อ่ะ ใช้ตัวละครที่วิ่งเร็วๆฮะ วิ่งไปฮะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เก็บอยู่เนาะ สองชิ้นด้วยกันฮะ เก็บเลยฮะ หนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งนะฮะ สองฮะ แล้วก็เราตรงไปฮะ ฝั่งตรงข้ามฮะ อึ๊บจะมีอีกสองอันนะฮะเก็บให้เรียบร้อยฮะแล้วก็หันหลังกลับมาฮะฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งอันนะเพื่อนๆก็เก็บให้เรียบร้อยเลยนะฮะใกล้ๆกันเลยฮะวางมาที่เสาวาร์ปตรงนี้เลยนะเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วฮะก็ทำการข้ามเขาอีกแล้วฮะอ่ะเราจะโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
急がなくてもいいのよ。
ปีนเลยฮะแล้วก็เดินตรงมาด้านหน้าฮะตรงนี้เนี่ยมีเยอะมากๆฮะพยายามหลบไอ้เจ้าหนอนดินนี้นิดนึงฮะอ่ะหนึ่ง สองฮะ แล้วก็สามแล้วก็สี่ฮะตรงนี้มีสี่นะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามฮะวิ่งมาเลยฮะกลับหลังหันมา ก็จะมีอีกเช่นเดียวกันนะตรงนี้มีอีกสองฮะอ่ะเก็บให้เรียบร้อยฮะ แล้วก็ขวาเนาะเลี้ยวขวามาอีกฮะจะมีอีกสองอันตรงนี้เลยฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วฮะจุดนี้ถัดมาอีกหนึ่งสาววาร์ปฮะวาร์ปมาที่เสาวาร์ปทางด้านตรงนี้เลยฮะเมื่อมาถึงแล้วก็เหมือนเดิมฮะวิ่งตามผมมาได้เลยฮะออกแบบว่าเฉียงเฉียงขวามานิดนึงฮะ อ่ะแล้วก็ ตรงยาวๆเหมือนเดิมฮะ ใส่แบบว่ายาวๆเลยนะตรงนี้ฮะ อ่ะโดดลงไปเลยฮะตรงนี้ จะเห็นว่าก้อนหินทางด้านตรงนี้นะมันจะมีอยู่เยอะมากๆฮะเพื่อนๆก็วิ่งไปทางตรงนี้ได้เลยนะฮะ อ่ะมาฮะ อ่ะเก็บเลยฮะ
急がなくてもいいのよ。
หนึ่ง สองฮะสามแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีสี่อันฮะหลังจากนั้นฮะออกมาทางซ้ายมือเนาะทางด้านนี้ฮะอ่ะจะเห็นอีกสองอันทันทีเลยนะฮะ อ่ะเก็บนะฮะหนึ่งแล้วก็สองนะฮะวาร์ปมาทางด้านขวามือหน่อยฮะตรงนี้เลยฮะอ่ะสาววาร์ปตรงนี้นะเมื่อวาร์ปมาถึงนะฮะก็หันซ้ายฮะและเราก็วิ่งฮะโดดลงเขาไปเลยฮะ นี่คือโดดลงไปล่างสุดเลยนะฮะอ่ะ ปุ๊บแล้วก็ขวานิดนึงฮะเห็นทันทีเลยเมื่อโดดลงมาฮะก็เป็นสองชิ้นตรงนี้เนาะเก็บให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะหนึ่ง สองฮะแล้วก็สำหรับจุดต่อไปนะฮะก็ใกล้ๆกันกับเสาวาร์ปเมื่อกี้เลยนะวาร์ปมาเฉียงด้านบนหน่อยฮะเป็นเสาวาร์ปตรงนี้เลยนะฮะอ่ะมาถึงแล้วฮะกลับหลังหันฮะย้อนกลับไปฮะ มันจะมีเหมือนเป็นอุโมงค์เนาะเป็นถ้ำฮะเราจะวิ่งเข้าไปข้างในนี้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะวิ่งเลยฮะ ปึ๊บ
それ。
โอเคตรงยาวๆฮะจุดนี้ วิ่งเข้าไปลึกพอสมควรนะฮะอ่ะไม่ต้องสนใจมอนเลยฮะ
捕まえた。
เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะฮะก็อาจจะเจอมอนเยอะหน่อยฮะเราก็วิ่งทะลุมาเลยฮะอ่ะทะลุมาเรื่อยๆเลยฮะ
急がなくてもいいのよ。
สามารถวิ่งตามทางผมได้เลยนะฮะตรงนี้ มาเรื่อยๆเลยฮะ
急がなくてもいいのよ。
พอเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะเจอฮะเยอะมากสี่ชิ้นฮะฝั่งซ้ายสองชิ้นฮะหนึ่ง สองฝั่งขวาอีกสองชิ้นนั่นเองเนาะ เก็บให้เรียบร้อยฮะแล้วก็สำหรับในจุดต่อไปนะฮะเราจะมาทางด้านเสาวาร์ปตรงนี้เลยฮะจุดนี้จะเริ่มค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามันจะมีจุดที่ต้องลงถ้ำเนาะแล้วก็ต้องเดินค่อนข้างยาวนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาเดินนำนะฮะตรงนี้ก็วาร์ปมาที่เสาวาร์ปตรงนี้ได้เลยนะฮะเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วฮะเราก็จะเดินไปด้านหน้านะฮะมันจะมีเหมือนกับรูเนาะให้โดดลงไปฮะซึ่งข้างล่างเนี่ยมันจะมีบอสของอัพตัวละครพี่แต้มด้วยนะฮะก็มาฟาร์มกันได้นะ อ่ะลงไปเลยฮะ ตรงนี้เราจะพยายามหลบบอสนะฮะอ่ะโดดลงมาเลยฮะ แล้วก็ให้ไปทางด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะ เป็นโขดหินตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็หย่อนตัวลงไปเลยฮะ อ่ะตรงนี้จะมีให้เก็บอยู่สามชิ้นนั่นเองเนาะ เก็บเลยฮะหนึ่ง สอง แล้วก็สามฮะ หลังจากนั้นเดินทางขวาต่อมาเรื่อยๆเลยฮะ เก็บอีกสองชิ้นตรงนี้นะหนึ่ง สองฮะ แล้วก็เราจะไปฝั่งตรงข้ามกัน แต่เราจะอ้อมนิดนึงนะฮะ บอสจะได้ไม่โผล่ออกมาเนาะ อ่ะ มาตรงนี้ฮะ ตรงนี้หนึ่งชิ้นปุ๊บ แล้วก็ขึ้นไปฮะ อีกสองชิ้น แล้วก็ออกขวาเลยฮะ ยังคงเลาะขอบมาต่อเลยฮะ อ่ะเดินขอบขอบหน่อยนะฮะ
急がなくてもいいのよ。
บอสจะได้ไม่เกิดนะ ส่วนใครอยากฟาร์มบอสก็จะฆ่าบอสไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ฮะ ซ้ายมือมีอีกหนึ่งชิ้น สองชิ้นฮะ แล้วก็ตรงเข้าไปทางด้านนี้นิดเดียวฮะ ไม่ลึกนะฮะ อ่ะ เก็บเลยฮะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ฝั่งตรงข้าม อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็หลังจากนั้นฮะ เราวาร์ปกลับไปที่เสาวาร์ปเดิมเลยนะฮะ พอเรากลับมาที่เสาวาร์ปเดิมแล้วนะฮะ รอบนี้เราจะเดินถอยหลังกันบ้างนะ จุดนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างไกลและก็ลึกมากๆฮะ อ่ะ กลับหลังหันเลยฮะ มันจะมีถ้ำฮะ เราก็เดินเข้าไปเลยฮะ มาถึงฮะ เราจะเจอทันทีเลยฮะ ตรงนี้อยู่ที่สองชิ้นด้วยกันฮะ อ่ะ เก็บให้เรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นฮะ ตรงไปนิดนึงฮะ อ่ะ เยื้องๆกันฮะ
急がなくてもいいのよ。
ก็จะมีอยู่อีกฮะ หนึ่งชิ้นตรงนี้ ตรงไปด้านหน้าฮะ มีอีกสามนะฮะ หนึ่ง สอง สามฮะ แล้วก็ออกซ้ายนิดนึงฮะ จะมีอยู่หลังเนินนะ ตรงนี้ฮะ หนึ่งชิ้น แล้วก็วิ่งต่อยาวๆฮะ จุดนี้เนี่ยจะวิ่งยาวนิดนึงฮะ เพื่อนๆก็ตรงยาวๆเลยฮะ ตามผมมาได้เลยนะฮะ ตรงแบบยาวๆเลยฮะ อึ๊บ โดดไปฮะ เราจะโดดเข้าไปทางถ้ำข้างในนี้นั่นเองเนาะ อ่ะ ตรงเข้ามาเลยฮะ ข้างล่างเนี่ยไม่มีอะไรเลยฮะ เราก็ข้ามมาเลย บินตรงมาเลยฮะ อ่ะ เห็นแล้วเนาะ จะมีตรงนี้อีกสามชิ้นฮะ เราก็ลงมาเก็บได้เลยฮะ อ่ะ หนึ่ง สอง สามฮะ แล้วก็เข้าซ้ายมาเลยฮะ ตรงนี้มีอีกสองฮะ หนึ่ง แล้วก็สองฮะ หลังจากนั้นก็ตรงต่อไปเรื่อยๆเลยฮะ
急がなくてもいいのよ。
ตรงนี้จะมีเรื่อยๆค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้ฮะ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยฮะ แล้วก็ตรงไปด้านหน้าฮะ มีอีกสองชิ้น เรียกได้ว่ามีเยอะมากฮะ อ่ะ หนึ่ง สองฮะ แล้วก็ยังคงตรงไปต่อฮะ อ่ะ ตรงนี้ฮะ ซ้ายมือชิ้นหนึ่ง แล้วก็ขวามือฮะ อ่ะ ขวามือจะมีสองชิ้นเนาะ เก็บครบเรียบร้อยฮะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เดินต่อไปฮะ เดินมาเรื่อยๆเลยตรงนี้เนี่ยมันจะเจอหลุมฮะ ถ้าเกิดว่าใครมาครั้งแรกเนี่ยมันยังคงเป็นพื้นทรายอยู่ยังไม่เจอหลุมฮะ แต่ว่ามันจะมีแท่นเล็กๆขึ้นมาตรงนี้เนาะ ผมจะขึ้นภาพให้ตรงนั้นฮะ เพื่อนๆก็กดที่แท่นเล็กตรงนี้เนี่ย พื้นมันก็จะพังลง แล้วมันก็จะเป็นหลุมนะฮะ เพื่อนๆก็จะลงไปได้นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็สามารถโดดลงไปได้เลยฮะ ปุ๊บ โดดไปเลยฮะ เมื่อโดดลงมาแล้วฮะ เราก็ชิดซ้ายฮะ อ่ะ ชิดซ้ายมาเลยฮะ ชิดซ้ายมาตรงนี้ฮะ ตรงมาเรื่อยๆเลยฮะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งอันให้เราเก็บตรงนี้เหมือนกันฮะ หลังจากนั้นก็หันขวาฮะ ตรงไปข้างหน้าเลยฮะ
急がなくてもいいのよ。
อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีให้เก็บอยู่อันนึงฮะ หลังจากนั้นก็เลาะขอบมาเลยฮะ อ่ะ เลาะขอบฮะ เลาะขอบฮะ ขึ้นก่อนฮะ ขึ้นบนไปทางขวาก่อนฮะ เก็บตรงนี้ฮะ สองชิ้นฮะ หนึ่ง สองฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ มีอีกหนึ่งชิ้นฮะ หนึ่ง แล้วก็สองฮะ ซ้ายมือฝั่งตรงข้ามฮะ มีสามอันเลย เก็บให้ครบฮะ อ่ะ ในโซนตรงนี้ก็จะครบจบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับในจุดต่อมานะฮะ จะเป็นจุดสุดท้ายกันแล้วเนาะ ก็วาร์ปไปที่เสาวาร์ปทางด้านบนพายุหมุนฮะ ตรงนี้เลยเนาะ เมื่อวาร์ปมาถึงฮะ ทำการหันขวาฮะ แล้วก็วิ่งกระโดดมาเลยฮะ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองเนาะ อ่ะ เพื่อนๆก็บินมาเลยฮะ ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ฮะ มีอยู่ที่หนึ่งชิ้น แล้วก็สองชิ้นฮะ หลังจากนั้นเดินตรงต่อมาเลยฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมีอีกค่อนข้างเยอะเลยฮะ อ่ะ เก็บไปเลยฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามฮะ ตรงนี้ก็จะครบจบเรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองเนาะ โอเคนะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปจุดเก็บของอัพตัวละครพี่แตมหรือว่า Alhaitham ของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราเก็บไปทั้งหมดฮะได้มากี่ชิ้นกันฮะ ผมจะเปิดไปที่ทางด้านของกระเป๋าเนาะ ผมเก็บมาไม่มีเลยสักอันนะฮะ ก็มีทั้งหมดถึง เจ็ดสิบสี่ อันเลย ทุกจุดที่ผมพาเดินไปฮะ เก็บครบเก็บตามได้แน่ เจ็ดสิบสี่ ชิ้นฮะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นท้าทายฮะ ก็คือกิจกรรมเนาะตรงนี้ฮะ เพื่อนๆจะได้อีก สาม ชิ้นด้วยกันฮะ รวมทั้งหมดแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะได้ เจ็ดสิบเจ็ด ชิ้นใน Day วัน วันแรกเลยนะฮะสำหรับของอัพตัวละครพี่แต้มนั่นเองเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะรบกวนเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย